ดแนวใดดีๆนะยกให้ผัวเจ้าของตัวใส่ผัวเจ้าของเบิด เป็นจังได๋ก็ตามซ่าง มื้อนี้ข่อยว่าสิเอาข้าวไปส่งอ้ายกับพี่นางอยู่ท่งไฮ่ท่งนา ได้ยินอีแม่ลาวฮ้องขึ้นมาใส่ว่า พาเอ้ย มื้อนี้วันศีลวันพระกูสิไปวัดไปวาเด้อ ต้มปลาค่อโตใหญ่ๆนั่นกูก็ต้มไว้แล้วล่ะ ให้มึงเอาข้าวไปส่งอ้ายกับพี่นางมึงแหน่เด้อ พะนะว่า จากท่งไฮ่ท่งนามันเป็นแนวใดสะดอกแม่ใหญ่ ข่อยบ่เคยได้ย่างกายไปดอกจักเทื่อ มื้อนี้ข่อยสิลองไปเบิ่งก่อนนะ จักอยู่ว่าทิศใต้ทิศเหนือ นี่ บัดนี้นะ นี่ละแม่นางเอ้ย ระหว่างสองลูกเต้า สิญาติแย่งมูลกัน ผู้สำคัญกำลังตาย ผู้เฮ็ดดีกำลังเยี่ยมนะ ไผสิโดนเจอแส ความเย็นกันมันมอเดียวนี้ลิ้นสอบพ่อพระบดีผู้น้องกำลังเข้าว่าสู่สายนะ วาดลวดลายและโลกไม่เอาใจแม่เลยหลวงนะ เพื่อประสงค์อยากของมวลแต่ผู้เดียวได้เที่ยวเว้านะ ไม่บ่เพทำให้ยอง บ่งบ่เพียงเอามีดทาเพื่อให้แม่มันดา ลงคาล้มทุกๆด้านงานสร้าง บ่ห่วงหยังนะ โอ้ยให้เด่นนัวเอาแต่นั่งอยู่ใกล้เอาใจแม่เลยหลวงนะ เวียกบ่สนงานบ่เฮ็ดพูดจาประโลมเล่านะ ยามมันได้อยู่เขากะหาผ้ามาปอนมม มันได้กินแล้วกะย่องยามฮอนได้พาดนะ โอ้ยให้เด่นนัวแต่มื้อนั้นฮอดมื้อนี้ แม่กะเสือนัวตามใจแนวใดๆกะเป็นมืด มอบมานัวโจรมอมนะ ลงคานลวมลูกสาวลาพาบดีเบิดทุกสิ่ง แต่ส่วนเหลือของความจริง ผู้เป็นแม่เพิ่นบ่ฮู้ก็เลยย่องมาโยกย่องนะ ไผเป็นไผอ้อเป็นอ้อแม่บ่ทราบกกใบ ใส่คำตัวคำอยู่แต่ผู้เดียวก็พอแล้วนะ ไผสิตีก็ตามแล้ว ให้มันดาเจ้าจงเสือทำหน้าเนื้อดอกใจเสือ เพื่อได้ม้วนของไว้ภายหน้า จังสิสร้างนะ คำมาสวนยาใส่บังเอาขี้ข้างมาปิด